สวัสดีทุกคนเอาแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี ตอนนี้ก็ได้ยินข่าวยินข่าวเนาะเสียงคนลือแล้วครับพี่น้องครับผ่านเนี่ย
แรงเศร้า
จนเอ่อจนแรงเศร้าบ่ได้กินฮอดเขา มันผิดกัน <laughs> โอ้ยตายครับบัดนี้ มันเป็นจะไดสูมันแต่เขาสูก็ไปน้ำกันดีอยู่สมัญญาเอฟช่องเอฟซีกันที่บ่คือผิดกันแท้บัดนี้เออสูบ่คือผิดกันแท้บัดนี้ฮะมันเป็นจะไดบ่คือออกมาด่ามาปล่อยกันแล้ว
ตะกี้ก็ไปแล้วกันน้องลองน้องลอง
เออจังไดบ่คือไปน้ำกันปานเลขสิบเอ็ดเพิ่นว่าไปน้ำกันน้องลองน้องลองเออหนังลงหวยลุงฮู้คือไปน้ำกันเออบ่คือเถียงแทนกันแท้ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเขาก็ลือก็ซ่ามันบ้านมันเมืองไหนครับบัดนี้ โอ้ยมันก็มาเว้าใส่ข่อยเนาะมันแม่นหน้าแม่ข่อยเด้อก็จะไปสนใจแม่มันหยังเออหน้าหลุมจังซั่นบ่หน้าแม่เขาบ่ได้หน้าหลุมหน้าดำปานนั้นเด้อ ก็จะมางึดแม่มันที่เพิ่นว่าเออบ่เพิ่นว่าเอ้ามึงไปกรุงเทพมึงไปได้ เอฟ ซี ผู้ใดล่ะ เอาเพิ่นก็ชวนข่อยไปเนาะ เครื่องบินเพิ่นก็จ้างให้ข่อยแม่เพิ่นซื้อทองเงินให้ข่อยอีกนี่ ว้ายนั่นล่ะคือเจ็บใจล่ะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะโอ้ก็ขี่เครื่องบินบ่แล้วเบิ่งเบิ่งเบิ่งไปบ่แล้วบัดนี้ว้ายไปแล้วเพิ่นก็เลี้ยงอย่างดีเลยบัดนี้ ไปงานวันเกิดเพิ่นก็ย่านมันเครียดข่อยเรื่องนั่นล่ะเพิ่นว่าเออเขาซาเขาลือกันเด้อ นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออเขาซาเขาลือกันมานี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เออครีมยางมะตอยต้องมาแล้ว <laughs> มันสร้างว่าเดี๋ยวนี้ <laughs> มันบ่ได้คือหน้าแม่ข่อยจักเม็ดเด้อก็สิไปงึดแม่มันหยังเพิ่นว่านะเออ ก็สิมางึดติ ยาหีแม่มันล่ะเพิ่นว่าเออนะซื่อๆก็มาเว้าใส่ข่อยแหมให้เอฟ
ไปละ
ซี มาถล่มข่อยบัดนี้โอ้ยตายแล้วไปร้องคาราโอเกะด้วยไปตกกุ้งอีกก็ย่าดอกก็ได้ เอฟ ซี แล้วอืมเพิ่นเข้าใจข่อยกับพ่อก็บ่ได้เงิดมันจักเม็ดเลยเฮ็ดดีก็บ่ได้ดีน้ำมันดอกเฉพาะเขาจะออกจากมันแซวๆเพิ่นว่าครับพี่น้องเออ นะเอาดันๆหกร้อยไลค์ใช่
มันก็มีคำพูดอยู่เลยว่า ต่อไปจะไม่เหลือใครวะสันดีเอ่
ใช
อ
หน้าในคำพูดต่อไปจะไม่มันก็ไม่เหลือใครจริงๆ
นี่ไง
โอ้ยตายแล้วครับพี่น้องเพียงกนา
เบิ่งสิอ่านให้ฟังเด้อ
อืม
อืมก่อนไปเห็นบทความบทความหนึ่งแหมเออเอา
ไหน อะไรนะ
อ่านเห็นอยู่บ่
เธอฉันเธอทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไง อืม ใครกันแน่ที่ควรอ่าเป็นคนพูด อ๋อ หลายคนบอกให้ฉันเห็นใจเข้าใจเธอและตอนนี้ใครจะเข้าใจฉันบ้างในเวลาที่เธอไม่มีใครอยู่ข้างๆเธอพูดเอง เออเธอมีฉันเป็นเพื่อนมีแค่นี้ อ่าไม่มีคนเอ่อก็พอแล้วเอ่อไม่ไม่กี่คนก็พอแล้ว อ่าเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีมาก เอ่อมีมากก็เปลืองเปลืองอะไร <laughs> เปลืองอะไรมีมากก็เปลืองค่าเปลืองอะไร
เพื่ออะไรคะ
เปลืองอะไรคะฮะเปลืองอะไรเปลืองข้าวคือเปลืองน้ำเปลืองเงินคือเปลืองทองเราไม่รู้เรื่องเรื่องนี้มีมากก็เปลืองเนี่ยนะนะก็คงใจอยู่
มีคนเคยพูดว่ามีหมู่หลายกับเปลือง
อ่า แล้วเธอทำอะไรไม่เคยยอมรับว่าตัวเองผิด ปล่อยให้คนอื่นเข้าใจฉันผิดผิด เออนี่เหลือเพื่อนกันไม่มีเอ่อไม่มีสักคำจะขอโทษแต่เธอเอาไปพูดให้ใครต่อใครมาด่ามาเหยียบมาย่ำมาหยามศักดิ์ศรีของสันเออนะ มันใช่เหรือแบบนี้ฉันไม่ยอมไม่ใช่หนังหน้าแม่ฉันนะ
แม่ฉันตายไปแล้วนะ
อ่าแม่ฉันตายไปแล้วนะหน้าหลุมแบบนั้นเดี๋ยวจะจะไปสนใจไปงึดเธอ <laughs> เออ อ่าวันนี้ <laughs> สิ่งที่ทำกับฉันมันชัดเจนแล้วมันจบแล้วเธอนะเออเธอไม่ได้ยินฉันเป็นเพื่อน
เธอไม่เห็นฉัน
อ่าเออเธอไม่เห็นฉันเป็นเพื่อนหรอกหรือเอ่อพี่อ่าอะไรพี่น้องเธอจริงๆเธอมีครอบครัว เอ่อที่ปกป้องฉันก็มีครอบครัวที่ต้องปกป้องเหมือนกัน
อืม
อ๋อตายแล้วเธอมี คนออกมาปกป้องในโซเชียลแต่ฉันไม่มี จากนี้ฉันขอปกป้องตัวเองอะไรที่เธอทำกับฉัน อ่าอะไรที่ฉัน ปกปิดเพื่อปกป้องเธอมาโดยตลอด
ฮะ ฮะ
อะไรที่ฉันปกปิดเพื่อปกป้องเธอมาตลอด
ฉันปกปิดเพื่อปกป้อง ฮะ ฮะ
โอ้ ปกป้องเรื่องอะไร
สิมีการเซฟว่ะบัดนี้
อ่าถ้ายังให้ข้อมูล นะถ้ายังให้ข้อมูล กันเอามาพูดสนุกปาก เดี๋ยวรู้กันเดี๋ยวดูเรื่องกับเบื้องหลังมึงหนอสั่นแน่นอน <laughs> เออ เสียงในหัวมันจะดังกว่าเสียงตด <laughs> โอ้เสียงที่ดังกันในหัวเป็นเสียง <laughs> ดังกว่าเสียงตดอีก <coughs> โอ้ที่ออกมาจากปากผู้หญิงแก่ๆ เอ่อที่ชอบพูดแต่เรื่องเน่าๆอ๋อทุกวัน อย่าคิดว่าฉันไม่รู้คุยอะไรกัน
อืม
วางแผนทำอะไรกัน เออไม่ได้ยิน แต่พอเดาออกสอดอมึงออกอีสัตว์อีเวนอีส้นตีน อีหนังหน้าหี อืมเป็นคนอ่าเป็นคนยังไง เบาได้เบานะ สุดท้ายก็จะไม่เหลือใครกรรมก็คือการกระทำของตัวเองอีสัตว์ <laughs> เบา ครับพี่น้อง เอฟ ซี เห็นไหมทีนี้นะอย่าให้แสนะอย่าให้พูดนะ
ย้ำย้ำ
ฮะ
อะไรที่ฉันปกปิดเพื่อเธอ
เอ อตายแล้ว อะไรที่ฉันปกปิดเพื่อเธอปกป้องเธอมาโดยตลอด อ่าถ้ายังให้ข้อมูล กันเอามาพูดสนุกปากเดี๋ยวรู้กัน เสียงในหัวมันดังกว่าเสียงตด
สอดอหมายถึงอะไรตั้ม
<laughs> เอาแล้วโซโดหมายผู้จักแล้วครับพี่น้อง เอฟ
สด
ซี สดแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี
<laughs>
โอ
แสดง้ว่ามันมี
ยตายแล้วครับมันมีอะไรนะ
แสดงว่ามีอะไรที่ทำผิดและปกปิดไว้เยอะเหมือนกัน
นะมีอะไรที่ทำผิดแล้วปกปิดไว้เยอะเห็นไหมครับนี่แหละเปิดกันแล้วชัดเจน
ก็เลยระแวงไงเนาะอืม
ชัดเจนค่ะใช่ไหมชัดเจนไหมครับพี่น้อง เอฟ ซี นี่แหละ เดี๋ยวก็โอ้ยเสียงชาวบาชาวบ้านเสียงคนลือแล้วผ่านนี้ <laughs> ยิ่งหนักกว่านี้อีกนี่แหละครับผมว่าปิดฉากแล้วมันจบแล้ว มันจบแล้ว นะครับ อ้าวสอดอไปว่าอะไรก็ไม่รู้นะสอดอแต่ก็มีผู้หญิงแก่ๆคนนั้นนี่นะอย่าคิดว่าไม่รู้นะพูดอะไรกันนินทากันอะไรหลังบ้านอะไรกันนะ สอดอพวกมึงพวกสันดานหมา
อืม
อีสัตว์
อืม
อีส้นตีนอีหน้าหนอแตก
อืม อืม
มาอุ้ยตายแล้วครับกูว่าวแล้ว
มึงเก็บกดติดตาม
กูพูดแล้ว
<laughs> สองมือ
กูพูดแล้วนะครับนะกูเล่าแล้วกูพูดแล้วนี่เป็นยังไงทีนี้ <laughs> คอยเว้าแล้วบ่มีพิษครับซื้อเลขบ่ถือตัวเลขกินหมอนี่ ไม่มีหลังบ้านกันหรอกไม่มีการเคลียร์มันเคลียร์กันไม่ได้ เออแก้วที่มันแตกศิลาที่มันร้าวแล้วมันมันต่อกันมันประสานกันไม่ได้ครับเห็นไหมครับมันยังรู้เลยครับนะตีนลูกหมูยังรู้เลยว่ามันคุยกับอีแก่ๆคนนั้นผู้หญิงแก่ๆคนนั้น เห็นไหม แล้วมันยังมีความลับอีกไม่นานมีการแฉกันแน่นอนนะครับนะ เออนะครับมีการแฉกันแน่นอนทีนี้ โอ้ยตายแล้วครับพี่น้อง เอฟ ซี จบแล้วครับพี่น้องแฉกันแน่นอนงานนี้บอกไว้เลยครับนะ เออแฉกันแน่นอนครับมันรู้ว่าแม้กระทั่งการส่งข้อมูล ให้ อีเศษฝรั่ง เล่น อ่ามันเป็นแบบนั้นนะ